สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไล่โครงสร้างโฟลเดอร์นะครับที่อยู่ใน Laravel แล้วก็จะพาทำโปรแกรม Hello World นะครับ แล้วก็พากำหนด routing เบื้องต้นนะครับหรือว่าการกำหนดเส้นทางในการลิงก์ต่างๆนะครับอ่ะโอเคครับ ผมต่อจากคลิปที่แล้วนะที่เรามีการติดตั้งตัว Laravel เรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อโฟลเดอร์ว่า example app จากนั้นนะเราก็ใช้คำสั่ง php artisan serve นะครับในการรันตัวโปรเจกต์ขึ้นมา ในการรันตัวโปรเจกต์ขึ้นมานะครับมีการติดตั้งโปรแกรม XAMPP เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการ start เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มีการติดตั้งพวกโปรแกรม Composer เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะนี่ครับเรารันขึ้นมาก็ได้ ลิงก์นี้ขึ้นมาครับเรากด Ctrl ค้างไว้แล้วก็คลิกทีหนึ่งมันก็จะเปิดบนเบราว์เซอร์ที่เราได้กำหนดไว้นะครับ นี่คือการรันโปรเจกต์ลำดับต่อมาครับเรามาดูโครงสร้าง โฟลเดอร์ที่ใช้งานบ่อยๆนะโฟลเดอร์ที่ใช้งานบ่อยๆนะครับผมอ่ะ แน่นอนครับโฟลเดอร์หลักก็คือโฟลเดอร์แอป อ่าอยากเข้าไปจัดการ controller ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์อ่าโฟลเดอร์แอปโฟลเดอร์ HTTP แล้วก็ controller อยากเข้าไปจัดการโมเดลครับก็นี่ครับอยู่ในโฟลเดอร์แอปโฟลเดอร์โมเดล อ่านะครับแล้วก็พวกบริการต่างๆ ไปที่แอป provider ตั้งค่าระบบครับ อย่างเช่น Database Mail App ต่างๆ เข้าไปที่โฟลเดอร์ config นะครับ เข้าไปจัดการเกี่ยวกับฐานข้อมูลนะ การ migration การ seeder การ factory นะครับ หรือว่าการเตรียมข้อมูลตัวอย่าง demo เนี่ยก็คือเข้าไปจัดการที่โฟลเดอร์ database นะครับ ในส่วนของ view จะอยู่ที่โฟลเดอร์ result แล้วก็ view อ่าไฟล์กำหนดเส้นทางครับ ก็คืออยู่ใน route ชื่อไฟล์ว่า web dot php นะครับเอาไว้ในการอัปโหลดไฟล์อยู่ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า storage นะครับ แล้วก็พวกแพ็กเกจต่างๆ อยู่ในโฟลเดอร์ vendor อ่านะครับอ่ะโฟลเดอร์แล้วก็ไฟล์ที่ใช้บ่อยนะครับ ก็คืออยู่ใน route นะครับ web dot php เอาไว้กำหนดเส้นทางนะครับแอป http controller นะครับเอาไว้เก็บ controller ทั้งหมดแอปโมเดลเอาไว้เก็บโมเดลทั้งหมดนะครับ แล้วก็พวกแอป http middleware ก็ไว้จัดการตรวจสอบสิทธิ์ก็คือทำระบบล็อกอินนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกโฟลเดอร์หนึ่งครับโฟลเดอร์ result แล้วก็โฟลเดอร์ view นะครับ นี่คือที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ส่วนคำสั่งพวกนี้นะครับ เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปกันเรื่อยๆนะคำสั่ง artisan ต่างๆนะครับผมอ่ะ โอเคครับ ทีนี้ครับมาดูที่โค้ดกันอ่าเราเปิดด้วย วี เอส Code นะครับอ่ะโฟลเดอร์แรกที่เราใช้งานบ่อยๆ แน่นอนครับว่าเป็นโฟลเดอร์แอป แล้วก็ HTTP แล้วก็โฟลเดอร์ controller อ่านี่ครับที่เราจะไปเขียนฟังก์ชันนะครับในการคำนวณการ query ต่างๆ แล้วก็ส่งไปที่ view นะครับ เราจะมาเขียนที่ controller นะครับในโฟลเดอร์ controller ลำดับต่อมาครับเขียนโมเดลไว้จัดการฐานข้อมูลนะหรือว่าจัดการตารางต่างๆ ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์โมเดล อ่านะครับสองโฟลเดอร์แล้วนะ controller แล้วก็ model โฟลเดอร์ต่อมาครับอ่าที่เราใช้บ่อยก็คือโฟลเดอร์ result แล้วก็ view อ่าแล้วก็ view อ่านี่ครับ มีไฟล์ให้หนึ่งไฟล์ครับ ชื่อว่า welcome blade อ่านี่ครับ welcome blade นะครับ ในการสร้างชื่อ view ใน Laravel จะต้องมี blade เสมอนะครับ จะต้องมี blade php เสมอนะครับ ไปต่อครับอีกโฟลเดอร์หนึ่งที่ใช้บ่อย ก็คือโฟลเดอร์ routes นะครับ ไฟล์ชื่อว่า web php เอาไว้กำหนดเส้นทางอ่าเอาไว้กำหนดเส้นทางนะว่าจะลิงก์ไปจัดการแอดมินเพิ่มลบแก้ไขรีเซ็ตต่างๆนะครับ เราจะมากำหนดเส้นทางที่ตรงนี้ก่อนอ่านะครับแล้วก็มันต้องมีความสัมพันธ์กับตัว controller ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคครับ เมื่อกี้เรา run ได้หน้านี้ขึ้นมาลำดับต่อมาครับเราจะไปสร้างโปรแกรม Hello World นะสร้างโปรแกรม Hello World นะครับอ่ะนี่ครับเราเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาก่อนเลย routes แล้วก็ web php route แล้วก็ web php นะครับ นี่คือ path แรกที่พอเราเปิดโปรเจกต์ขึ้นมา มันจะมีการเรียกใช้นี่ครับ return view ที่ชื่อว่า welcome ซึ่ง view welcome ครับก็อยู่ตรงนี้ครับอ่า return view ชื่อว่า welcome view เราอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ มีความสัมพันธ์กัน ชื่อ view อาจจะชื่อว่า welcome blade php แต่ตอนที่เราเรียกใช้ครับทุกคน เรียกใช้แค่ welcome เท่านั้น เรียกใช้แค่ welcome เท่านั้น เพราะฉะนั้นครับ ดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ welcome ขึ้นมาครับอ่าดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ welcome blade php ขึ้นมา ไฟล์นี้นะ ฉะนั้น Ctrl A ครับอ่าจากนั้น Ctrl A นะครับ ลบทิ้งไปเลย แล้วก็พิมพ์ เอช วัน ครับ กดแท็บพิมพ์คำว่าอ่า hello world อ่านะครับ hello world ขึ้นมาแทนแบบนี้ อ่ะ นี่ครับ พิมพ์คำว่า hello world ขึ้นมานะครับ อ่ะ หรือสวัสดีวันจันทร์ก็ได้ พิมพ์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเซฟมา refresh หน้าจอ เห็นไหมครับ เราได้ hello world มาแล้วนะครับ หรืออ่ะ เป็นภาษาไทยก็ได้ทำงานหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นสวัสดีวันจันทร์นะ วันจันทร์สมมุตินะครับผมอ่าสวัสดีวันจันทร์ได้ไหมอ่ะจัดโค้ดให้ดูง่ายก่อน save run อ่านี่ครับก็มาแล้วเช่นเดียวกันนะครับลำดับต่อมาครับการแสดงผลใน Laravel นอกจากเราจะแสดงผลแบบ HTML แบบนี้ได้แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถเปิดแท็ก PHP แบบนี้ก็ได้ครับ เอาแบบเต็มๆเลยนะ PHP แบบปกติเลยนะเพราะว่าเป็นภาษา PHP อยากจะแสดงข้อมูลอะไรเราก็ echo ครับ อย่างเช่น echo เอ่อ test อ่ะมาดูกันครับว่าออกไหม อ่านี่ครับออกเหมือนกัน อีกรูปแบบหนึ่งครับแบบ short echo อ่ะ บี อาร์ ขั้นนิดนึง อ่ะนะครับ อ่า test สองอ่านี่ครับ เอาแบบ short echo แบบนี้ก็ทำงานได้เช่นเดียวกันอ่ะจริงหรือเปล่าครับไปรันดูครับ refresh อ่าเห็นไหมครับ ได้เช่นเดียวกัน อีกอันนึงครับที่เป็น แบบที่ Laravel ใช้เลยครับก็คือตัวนี้ครับ การ echo ครับใช้ปีกกาซ้อนกันสองอันแบบนี้ อ่านะครับถ้าเป็น string ก็มี quote quote แบบนี้ครับอ่านี่ครับ เอาอ่ะ output นะ Laravel แล้วกัน อ่ะนี่ครับ จะใช้ปีกกาซ้อนกันสองอันแบบนี้นะในการแสดงผลหรือว่าการ echo เหมือนกับ PHP อ่ะ save refresh ดูผลลัพธ์ อ่าเห็นไหมครับ ออกมาเช่นเดียวกันนะครับออกมาเช่นเดียวกันนะครับอ่านี่ครับนี่คือการแสดงผลลัพธ์ นะครับ หรือว่าการ echo เนาะใน Laravel นะ echo แบบ H แบบ HTML แบบนี้ก็ได้ แบบ PHP แบบนี้ก็ได้นะครับแบบ short echo ก็ได้หรือที่เขานิยมใช้บ่อยๆก็คือตัวนี้ครับ echo ในในรูปแบบของ Laravel นะครับผมก็จะพาใช้แบบนี้นะครับพาใช้แบบนี้นะครับผมอ่ะเสร็จเรียบร้อยสำหรับโปรแกรม Hello World ลำดับต่อมาครับเราจะมากำหนดเส้นทางกันสักนิดนึงครับแล้วก็มีการสร้างวิวใหม่ นะครับมีการสร้างวิวใหม่นะครับผมอ่ะโอเคครับไปเริ่มกันเลยครับเราเปิดไฟล์นี้ครับ web dot php ขึ้นมา จากนั้น copy route ตัวนี้ทั้งชุดเลยหรือว่าเส้นทางตัวนี้ทั้งชุดเลย copy ครับอ่ะ enter วางต่อ อ่ะ กำหนดว่าวิ่งไปที่ about นะครับแล้วก็ view เปลี่ยนเป็น about อ่านี่ครับ view เปลี่ยนเป็น about แบบนี้ครับ อ่ะแบบนี้ครับกำหนดเส้นทางนะครับชื่อว่า about นะครับแล้วก็เรียกใช้ view ที่ชื่อว่า about อ่าให้สัมพันธ์กันแบบนี้ อ่ะใครไม่ทันกดค้างหน้าจอไว้นะครับจากนั้นครับอ่ะเรามาที่ อ่าเบราว์เซอร์เรานะครับพิมพ์ slash เนาะพิมพ์คำว่า about ดู นะพิมพ์คำว่า about ดูครับอ่ะแล้วทีนี้มาดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ครับแจ้งเตือนเลย แจ้งเตือนเลยนะครับ อ่าบอกว่าอะไรครับ view about not found ความหมายคือมันไม่เจอ view ตัวนี้ก็แน่นอนครับไม่เจอถูกต้องแล้วเพราะว่าอะไรเรายังไม่ได้สร้างอ่าผมอยากให้คุณเจอ error ก่อนแล้วคุณจะได้แก้ได้นะครับรู้ว่าต้องแก้อย่างไรนะครับนี่นะโค้ด เส้นทาง about return view about แต่ พอมาดูในโฟลเดอร์ view มี about หรือยังครับยังไม่มี นะครับยังไม่มีครับอ่ะคลิกขวาที่ view new file ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า about blade นะ php อ่ะแล้วก็เปิด เอช วัน ขึ้นมา อ่ะ about page อ่ะนี่ครับ about page อ่ะนี่ครับ about page นะชื่อไฟล์ต้องเป็นแบบนี้ about blade php นะอย่าลืม blade php นะครับ ถ้าไม่ไม่มีครับมันก็จะไม่รู้จักนะครับผมอ่ะโอเค save run อีกรอบหนึ่งอ่ะ refresh อ่ะเห็นไหมครับ about page ได้ออกมาแล้ว เห็นไหมได้มาแล้วนะครับผมอ่ะอีกสักหน้าหนึ่งแล้วกัน อีกสักหน้าหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คืออ่ะกลับไปที่เว็บอ่ะ copy ครับ route ของ about อ่ะนะครับเป็นอ่ะ page สองแล้วกันอ่ะ page สอง page สองนี่แหละอ่ะแล้วก็เรียกเป็น page อ่ะเรียกเป็น page แล้วก็ dot อ่า index อ่านะครับ แบบนี้ครับอ่ะขอเปลี่ยนดีกว่าเป็นเพจเฉยๆนี่แหละอ่ะเป็นเพจเฉยๆนี่แหละอ่ะ slash page อ่ะแล้วก็เรียก return view แบบนี้ครับ return view page dot index อ่านะครับ ถ้ามีการเรียก view แบบนี้เมื่อไหร่ครับ ก็แสดงว่าใน view ครับ มันจะต้องมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า page อ่าแล้วก็มีไฟล์ที่ชื่อว่า index blade php อยู่อ่านะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้ามีจุดแบบนี้นะ อันนี้คือโฟลเดอร์ครับ อันนี้คือไฟล์ครับนะครับ อีกทีหนึ่งนะ page คือโฟลเดอร์ index คือไฟล์อ่ะครับ เรามาสร้างกันเลยครับ ไปที่โฟลเดอร์ view นะ คลิกขวา new folder ครับที่รักทุกคน new folder ตั้งชื่อว่า page อ่านะครับ ในโฟลเดอร์ view มีโฟลเดอร์ page แล้วนะอ่าไม่ทันกดค้างหน้าจอไว้ จากนั้นคลิกขวาที่ page new file ครับ สร้างไฟล์ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า index blade php อ่ะนะครับ ตั้งชื่อว่า index blade php นะครับอ่ะเปิด เอช วัน ขึ้นมา enter ลงมาเยอะๆนะครับอ่ะพิมพ์ไปเลยครับ page slash อ่ะ index เนาะให้รู้ว่าเออมันวิ่งเข้ามาหน้านี้วิ่งเข้ามาที่path นี้อ่ะนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เราเปลี่ยนจาก about เป็น page ครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะโอเค เอาง่ายๆ สั้นๆ แค่นี้พอครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมอ่ะโอเคครับในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะเตรียม template ไว้ให้ อ่าเตรียม template ไว้ให้นะครับสำหรับทำระบบเพิ่มลบแก้ไขแสดงข้อมูลแบบง่ายๆนะครับ เราจะข้ามอะไรที่เป็นพื้นฐานไปหมดเลยนะ เพราะว่าคุณสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมเองได้ แต่ผมจะพาคุณทำโปรเจกต์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ก็จะพาคุณมีการปรับแต่งส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ ส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ งั้นก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ